ตอนที่ ห้า ของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอ โดยในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมขั้นตอนการประกอบกงเรือแต่ละชุดของเรือลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของ Chaweng Shipmodel คลิปหน้ามาติดตามชมขั้นตอนในการทำสีของกงเรือ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆ ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำรูปแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Shipmodel มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า หนึ่งร้อย รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng Shipmodel ผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีต ถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Shipmodel ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ ติดต่อได้ตามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับ เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ